ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเราต้องการให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้นะครับ แต่ว่าก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีความยากของมันอยู่นะนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านเนาะ ก็ผมขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์แบบนี้นะ ก็อยากจะสอบถามว่าเพื่อนๆวางแผนกันยังไงนะครับ เพื่อนๆวางแผนกันยังไงนะ ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ปัจจุบันเซ็ตก็เหมือนจะหลุด พันห้าร้อย นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะเนาะ มีเด้งมาแล้วก็ตบลงมาอะไรเงี้ยเนาะอ่ะผมขอถามเลยนะ ข้อที่หนึ่งคือ อ่า เด้งแล้วก็ขายไปเลย นะ เด้งแล้วขายไปเลยกดหนึ่งนะครับ ถ้าอยากร่วมสนุกกันก็ก็ลองดูนะครับ ก็คือผมจะได้ซาวเสียงได้ว่าเออเพื่อนๆคิดกันยังไงเนาะ อันที่สองก็คือ อ่าเขาเรียกว่าซื้อถัวอ่าซื้อถัวนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออหุ้นราคาถูกจังเลย นะ ซื้อถัวดีกว่านะครับ อย่างที่สามก็คืออยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแลกเปลี่ยนด้วยกลยุทธ์ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันกันละกันเนาะ คือปัจจุบันเนี่ยผมก็จะมีเงินสดอยู่เช่นเคยนะ อย่างที่ผมเล่าตลอด ผมมักจะมีเงินสดเสมอแหละ ก็คือเงินสดผมมาจากไหนเนาะ เงินสดผมก็มาจากการที่ว่าเออบางทีหุ้นมันดูขึ้นเยอะขึ้นแรง ผมก็จะขายเก็บเอาไว้เก็บเงินสดเอาไว้เสมอนะ ก็เคยมากสุดก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็มีนะครับ แล้วก็อีกอีกอีกก้อนหนึ่งก็คือผมได้เงินปันผลมา ผมก็จะไม่ไม่ไม่รีบซื้อนะครับ ก็คือจะเก็บเงินเอาไว้ ซึ่งก็ปีปีนึงผมก็ได้เงินปันผลก็ต้องบอกว่าหลักล้านนะครับ เป็นหลักล้านนะครับ ซึ่งก็ ถามว่าเออมันมันก็ไม่ง่ายหรอกเนาะ ผมก็ต้องต้องต้องสั่งสมมาประมาณสิบกว่าปีได้เนาะ ทีเนี้ยก็กลยุทธ์ผมก็คือถ้าหุ้นตกเนี่ย ผมก็จะต้องพิจารณาว่าเออมันเป็นยังไงเนาะ มันเป็นยังไง มัน เข้าขั้น panic ไหม หรือว่ามันจะเกิดไหม ถ้ามันไม่เกิด panic เนี่ย ตรงเนี้ยผมก็จะทยอยรับประมาณเนี้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ ใช้วิธีทยอยรับนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ผลีผลามอะไร แล้วก็บางบางอันที่ มีเด้งขึ้นมาผมก็จะมีขายไปบ้าง ก็คือผสมผสานแล้วกันเนาะ ทีนี้ผมกลับมาถามเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆทำไงกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งคือเด้งขาย เด้งขายเลย ไม่สนใจทั้งสิ้นละ ไม่ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไม่คลี่คลายไม่สน ตอนนี้ขอเก็บเงินไว้ก่อนเนาะ อาจจะคลี่คลายมีการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ ไม่สนใจทั้งสิ้นอ่ะนะ เด้งผมขาย อ่ะ อันดับที่ข้อที่สองนะ กดสอง กดหนึ่งคือเด้งขาย กดสองก็คือ อ่า ซื้อถัวนะ ไม่สนใจละ เราจะทำงานละเนาะ มีเงินแล้วก็ซื้อถัวไป ซื้อถัวไป แล้วก็ปิดจอไปนะ จะลงทุนระยะยาวซื้อถัวนะ หรือว่าอาจจะซื้อถัวเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นก็ได้ อันนี้คือแต่ว่าข้อที่สองคือถ้าถ้าคุณซื้อถัวกดสอง นะครับ หรือสามนะครับ สามก็คืออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรอ่ะ อาจจะเงินหมด หรืออาจจะมีเงินแหละ แต่ไม่อยากไม่อยากทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรช่างมัน นะ อ่า หุ้นมีขึ้นมีลง เดี๋ยวมันลงมันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมันขึ้นมันก็ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะสนุกสนุกนะครับ เล่นสนุกกันนะครับ อันหนึ่งข้อหนึ่งเด้งขายเลย นะครับสองก็คือซื้อถัวนะครับ กดสามคืออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ ก็ถ้าร่วมสนุกก็ <laughs> กดใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ แต่แต่ไม่ได้ร่วมสนุกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็นะก็อยากจะทำคลิป สัก วันละ ทุกวันน่ะหรือว่าวันเว้นวันเพื่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆในเชิงเนี้ยเพื่อบอกเล่า อะไรต่างๆด้วยเนาะก็ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปออกมานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับช่วงนี้มีคนบ่นพอร์ตพังพอร์ตพังนะ ก็ไม่ท่านไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอนเนาะท่านไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอนนะครับ ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ